สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ทีมเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะคะรพสตบ้านกกตูมนะคะ ร่วมกับ พี่อสมนะคะ พี่ประธานนรอนนะคะ เชื้อคมตาแล้วก็ พี่บุญศรีนะคะ พี่บุญศรีเราเป็นเป็นอสมและอีกท่านหนึ่งต้องขอขอบคุณนะคะ พ่อผู้ช่วยนะคะพ่อผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านเกษตรสมบูรณ์นะคะ รายงานตัวค่ะ นายอะไรคะ
ผมนายแก่นศักดิ์เสือคมตาครับ
ค่ะนายแก่นศักดิ์เชื้อคมตานะคะ ก็คือเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะคะ ตอนนี้นี่ก็เวลาก็ค่ำมืดนะคะ แต่ด้วยหน้าที่นะคะ เราต้องออกไป ให้ความรู้กับผู้ที่ต้องกักตัวนะคะ ตอนนี้ก็คืออยู่ที่ไหนนะคะ พวกเรา
อยู่
อยู่ไหนคะพี่บุญศรี
อยู่ไหนกะ
อยู่ที่บอก
ไม่ไม่อ่าคนคนที่ต้องกักตัวน่ะ
อ๋อ อยู่แก้งกอกค่ะ
โอเค เราก็ต้องออกไปนะคะ ถึงจะมืดค่ำก็ต้องออกไปก่อนนะคะ เพราะว่ามันก็เป็นสถานการณ์ที่ที่น่า
ซื้อแม็กซ์สองสันนี่ปะกะ
น่าตึงเครียดนิดนึงนะคะ แต่เราก็สู้ใช่ไหมคะ เพราะเราสู้มาอ่ารอบนี้ก็เป็นรอบที่สามแล้วนะคะ ก็คือระลอกที่สามแล้วนะคะ ก็คือเราสู้มาตั้งแต่ระลอกแรกเนาะรอบระลอกแรกแล้วก็ระลอกสอง ตอนนี้ก็คือครั้งที่สามแล้วนะคะ แต่เราก็ยังไหวนะคะ ทีมงานของเราเข้มแข็งนะคะ ทางอสมนะคะ ก็มีการเคาะประตูบ้าน ให้ความรู้เกี่ยวกับการสวมหน้ากากก่อนออกจากบ้านนะคะ แล้วก็ล้างมือบ่อยๆ เว้นระยะห่างนะคะ เว้นระยะห่างก็คือ เมตรครึ่งหรือว่าสองเมตรขึ้นไปนะคะ ในการคุยกันที่แน่ๆก็คือ กินร้อนช้อนกลางแล้วก็ล้างมือนะคะ ช่วงนี้ถ้าเป็นไปได้ก็การซุ่มแซวนะคะ กินตำบักหุ่งน้ำเดี่ยวนะคะกะ ขอของอ่าลดเนี่ยจากน้อยเนาะค่ะแม่นบอกคะก็คืออย่ายืมไปกินน้ำเดี่ยวก็ดอเนาะการซุ่มแซวกะกะลดลงมานิดนึงนะคะ
จ้า เนาะ
เพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้มันมันบ่ค่อยดีปานใดนะคะ เพราะว่า อ่าตำบล ตำบลหนองแคนแล้วก็ตำบลดงหลวงนะคะอำเภอดงหลวงเราก็มีผู้ป่วยโควิดนะคะ สิบเก้าเนี่ยจำนวนเท่าไหร่คนนะแปดคนเก่ง
แปด
แปดคน
มากค่ะแปดคนอยู่ที่ตำบลดงหลวงเรากี่คนนะคะ ท่านประธานนรอน
ห้าคน
โอเคค่ะ เห็นไหมติดตามข่าวนะคะ แล้วตำบลหนองแคนกี่คนนะคะ
สาม
โอเค รวมกันเป็นเท่าไหร่คะพี่บุญศรี
เลยสู
แปดคนนะคะเนาะ
แปดแปดกับหกบ่
ตอนนี้ตอนนี้ก็คือหกรวมทั้งหมดก็คือตำบลเราก็แปดคนนะคะ
อ๋อ
อ่าเราก็คือสถานการณ์ตอนนี้ เน้นเน้นย้ำย้ำนะคะก็คือ สวมหน้ากาก สวมหน้ากากอนามัยก่อนออกจากบ้าน แล้วก็หมั่นล้างมือบ่อยๆ เว้นระยะห่าง ถ้าไม่จำเป็น เราก็อย่าไปที่ชุมนุมเยอะๆนะคะ ถ้าไม่จำเป็น แล้วอีกอันนึงก็คือ ถ้ามีพ่อแม่พี่น้องบ้านเรานะคะ ที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดหรือว่าจังหวัดเสี่ยง หรือว่าจังหวัดตามที่ประกาศในจังหวัดมุกดาหารของเราก็คือเราต้องแจ้งใครบ้างนะคะ คนที่หนึ่งก็คือพ่อบ้านของเราคือใครนะคะ พ่อผู้ใหญ่พ่อผู้ช่วย
ผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านค่ะ ถูกต้องค่ะ ก็คือเราต้องแจ้งผู้ใหญ่บ้านนะคะ คนที่สองก็คือพี่อะไรคะ
ประธานอสม
ถูกค่ะ เก่งมากค่ะ ก็คือเป็นประธานอสมหรือว่าพี่อสมเรานั่นเองนะคะ คนที่สามก็คือใครนะคะ
คุณหมอแอ๋ว
โอ้ยตรงๆ เจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะคะ ขอบคุณค่ะ ก็คือคุณหมอแอ๋วหรือว่าทีมงานที่ที่อยู่รพสตทุกคนเราสามารถแจ้งได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้เราก็มีไลน์ไลน์กลุ่มของอสมเรานะคะ มีอะไรก็คือเราจะลงไปในกลุ่มนั้นนะคะ
อ่ะทำไมมันมืดจัง
ค่ะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงแล้วนะคะ บ้านของน้องนะคะ น้องอะไรนะคะ นี่ไม่เอ่ยชื่อน้องอะไรเนาะเออน้องที่จะต้องกักตัวเนี่ยเนาะเราก็เดินทางมาถึงแล้วนะคะ
จ้าจ้า
ตอนนี้ไม่รู้หลังไหนนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะลงไป
หลังเลย หลังนี้แล้วนี่
ให้ความรู้นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ ทั้งพี่ประธานอสมนรนะคะ พี่อสมบุญศรีแล้วก็ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะคะนายแก่นศักดิ์นะคะเชื้อคมตานะคะ ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ